สวัสดีครับผมเอ็มนะฮะจากครอบครัวตอนะฮะวันนี้ทะลุมาแต่แถวหาดยินยอมพัทยานะฮะ วันนี้ว่าจะลองมาตี <laughs> ปลาเล็กดีกว่านะฮะหาปลาเล็กเล่นกันเล่นเกมปลาเล็กกัน ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ลองดูบรรยากาศรอบๆครับ มีนานาตกอยู่ มีตัวไหมครับวันนี้
ไม่เลยคลื่นมันแรง
ลมแรงเนาะ
เออไม่มีเลย เข้าให้ช่วงนี้คลื่นแรงมาก ต้องรอมันเบาหน่อย ดึงเบ็ดกับหักอ่ะ เบ็ดเราเล็กอ่ะ
ครับ
วันนี้มันไม่ค่อยเข้าเมื่อวานไม่เข้าดีกว่า
อ่ะไปดูแล้ว เมื่อกี้แวะไปดูแล้วนะครับนานๆหลายๆคนก็ตีกันอยู่นะฮะ ว่าวันนี้หาตัวยากนิดนึงแต่น้ำมันสวยนะคลื่นกันแรงไม่เป็นไรลองดูครับ มาแล้วจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวขอเวลาประกอบเบ็ดแป๊บนึงเจอกันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะฮะจะเป็นกุ้งสดกับปลาหมึกนะฮะ ซื้อจากตลาดเมื่อเช้านะฮะไม่แช่น้ำนะฮะค่อนข้างที่จะสดมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันระหว่างกุ้งกับปลาหมึกวันนี้ เหยื่อตัวไหนจะทำงานมากกว่ากันนะครับ รอสักครู่ครับ หลังจากที่ตกไปสักพักนะฮะปูก็มาละเห็ดโคนก็เริ่มมาละ ได้ปลาแปลกๆเยอะขึ้นนะฮะเดี๋ยวลองตกไปเรื่อยๆครับ ว่าจะได้ตัวอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะ ว่างๆเข้ามาตกนะครับแต่แถวหาดยินยอมพัทยานะฮะ ขับเข้ามาทางพระตำหนักซอย5นะฮะ ที่จอดรถ เพียบครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สั้นๆนะครับกับ ชายหาดยินยอมนะครับ วันนี้ก็1 ชั่วโมงที่ตกมานะฮะได้ทั้งปู แล้วก็เห็ดโคนนิดๆหน่อยๆนะฮะ พอได้หายคันมือนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะพาไปหมายใหม่แล้วกันนะฮะถ้ายังไงอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ